มาค่ะทุกคนวันนี้มาทำความสะอาดบ้านกัน โดยปกติแล้วบ้านหลังนี้ก็จะขึ้นมาเฉพาะเวลาทำงานแล้วก็จะอยู่ชั้นกลางนะคะ ส่วนชั้นบนเนี่ยเป็นที่นอนเป็นห้องนอน แล้วก็ที่เก็บเสื้อผ้า เพราะว่าไม่ได้นอนบ้านหลังนี้นานๆจะมานอนสักทีแต่มีแพลนว่าสัปดาห์นี้เราจะกลับมานอนที่บ้านนะคะ สัก สามสี่ วันนะคะ ก็เลยต้องมาเคลียร์ค่ะ เพราะว่าผ้าห่มต่างๆ ผ้าปูที่นอนต่างๆ เราไม่ได้ซัก แต่ว่าไม่ได้ใช้นะคะ แต่ว่าก็คือกลัวมันจะเป็นฝุ่นเนาะ ไหนๆเราก็จะกลับมานอนละ ก็มาทำความสะอาดหน่อยละกัน รื้อทุกอย่างเลยค่ะ เอาไปตากแดด วันนี้แดดดีนะคะ เพราะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ย เริ่มจากวันจันทร์ขึ้นไปเนี่ย ก็จะมีฝนตกละ ก็เดือนนี้เดือนกันยายนเนาะ มันก็จะมีฝนตกมีแดดบ้างสลับกันไปนะคะ วันนี้อากาศดีแดดดีค่ะ รีบเลยต้องเอาผ้าห่มมาตากแดดนะคะ ตอนบ่ายฝั่งนี้ถึงจะมีแดดค่ะ แล้วก็ผ้าห่มผืนนี้นะคะ ซื้อมาหลายปีแล้ว ข้างในจะเป็นขนสัตว์ ถ้าหน้าหนาวนะจะอุ่นมากเลย แล้วก็ใช้ตัวแผ่นรองความร้อนอีกทีก็สบายเลยค่ะ อุ่นสบายไม่ต้องกลัวความหนาวนะคะ เพราะว่าเราอยู่ในหุบเขาอากาศมันจะหนาวกว่าปกตินะคะ หิมะก็จะเยอะนิดนึง แต่ว่าถ้าเรามีผ้าห่มดีๆก็สบายเลยค่ะ ค่ะ ไปจัดการต่อเลย อันนี้ก็จะเป็นผืนใหญ่มาก นุ่มมาก ก็จะเอาไว้รองนอนค่ะ โดยปกติแล้วเนาะ ห่มบ้างรองนอนบ้าง เพราะว่ามีหลายผืนอยู่ค่ะ อันนี้เคยใช้มาตั้งแต่เด็กแล้ว แต่ดีมากเลย แล้วก็มาเจอที่นี่ก็เลยซื้ออีกค่ะ ไปค่ะ เราไปจัดการปลอกหมอน เดี๋ยวแกะนะคะ เดี๋ยวเอาไปซักต่อ รอตากผ้าอีกชุดหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวจะเอานี้เข้าซักนะคะ เพราะว่านี้วันนี้แดดดี รีบเลยค่ะ จัดการทุกอย่างให้เรียบร้อย วันนี้เป็นวันทำความสะอาดบ้านนะคะ ไปดูกันเพลินๆเนาะ จะได้รู้ว่า เออ เราก็ทำงานบ้านอยู่นะ เวลามีเวลาว่าง มันทำให้เพลินนะคะ มันทำให้มีสมาธิได้อยู่กับตัวเอง ไม่ได้คุยกับเพื่อน ก็ตั้งวิดีโอไปทำงานไปนะคะ มันก็มีความสุขดีไปอีกอย่าง เป็นความสุขเล็กๆ เวลาเราอยู่คนเดียวนะคะ นี่ค่ะ เราแกะเสร็จหมดแล้ว เดี๋ยวอันนั้นเราไปรอซัก ส่วนอันนี้ตากแดด เราไปตากหน้าบ้านเลยค่ะ เนาะ ไปมัดใส่หน้าบ้าน เพราะว่าแดดมันจะมาฝั่งหน้าบ้านก่อน เราไปตากให้เขาได้รับแสงแดดฆ่าเชื้อโรคสักนิดหนึ่งก็ยังดี เพราะว่าเขาอยู่แต่ในบ้านอาจจะมีฝุ่น อาจจะเราไม่ได้ซักนะคะ ส่วนหมอนข้างในก็ไม่ได้ซัก เราก็มาตากแดดเอา เราซักเฉพาะปลอกนะคะ